เพื่อน เป็นวุ้นให้อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะกินกับสาคูนะคะ ดึกๆ นี่ทำวุ้นเสร็จแล้วค่ะ ตักใส่สาคู ก้อนใหญ่ไป จะแบ่งให้เพื่อนด้วยกันในตัวเมือง ก้อนใหญ่เกินไปค่ะ โอ้ ล้นหม้อ สาคูวุ้นค่ะเพื่อนๆ นี่ป้าทำขนมสาคูกวนเมื่อวานนี้ค่ะ เข้ามาเกรดหิมะออกไปแล้วเมื่อเช้านี่ ดูได้กอง ตกคืนหนึ่งกับวัน วันนี้ท้องฟ้าสว่างหน่อยเพื่อนๆ นี้สว่างแล้วนะเนี่ย <laughs> ฟ้ามืด จิตใจก็มืดเพื่อนๆ อยู่แต่ในห้อง เล่นแต่โทรศัพท์ฟังข่าว เหงา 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 จะทำขนมบัวลอยโดยสีผลไม้ป่าธรรมชาตินะคะ สีแดงมันเลยกลายเป็นสีไอ้ปูนอ่อน โอ้ สีสวยเหมือนกันเพื่อนๆ ใส่น้ำเย็นเจี๊ยบ สีสวย สีสวย เสร็จแล้วค่ะ บัวลอยสีสวยไหมคะ ป้าจะกินสามชนิดรวมกันนะ มีวุ้น มีสาคู มีขนมบัวลอยหลายสี สี่สีรวมกัน ขนมบัวลอยสี่สีค่ะเพื่อนๆ มาผสมกับสาคู สีสันก็น่ากิน จะทิ้งไว้สักพักก่อนทำของหวานกับเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวกินให้หมดก่อน